สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่พระเพิงอยู่มหามายาภูมายาเทวีสถานนะคะ เป็นสถานแห่งศรัทธาที่รังสรรค์สร้างถวายพระมารดาหนึ่งเดียวในดวงใจนะคะ และบริเวณด้านหลังเนี่ยก็เป็นอาคารแห่งศรัทธาค่ะ เป็นอาคารแรกเลยที่สร้าง เห็นไหมคะ อาคารนี้นะคะเป็นอาคารแรกก็จริง แต่เป็นอาคารที่สำหรับย้อนอดีตวันวานที่ผ่านมาของศรัทธาในรูปแบบของแม่พระเพิงนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นแห่งการบูชา วันแรกที่เริ่มต้นแห่งการเคารพบูชาในมหาเทวีแห่งภารตชนนะคะ ของทุกสิ่งอย่างเก็บเอาไว้หมดเลยค่ะ จะเป็นของเล็กของน้อยของที่ไม่มากด้วยราคาแต่มากด้วยคุณค่าสำหรับวันนี้นะคะมิฉะนั้นระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยลืมกับศรัทธาที่ตัวเองมีนะคะ อดีตถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจดจำเพราะถ้าเราไม่มีอดีตในวันวานเราก็จะไม่มีในวันนี้นะคะมิฉะนั้นทุกศรัทธาในมหามายาแห่งสติมายาจะถูกรวบรวมไว้ที่อาคารแห่งนี้นะคะ เห็นไหมจะสร้างอะไรก็ตามนะคะ การรังสรรค์สร้างสถานที่ที่เก็บเอาไว้เกี่ยวกับความเป็นมาในศรัทธาของเรา คือสิ่งที่แม่พระเพิงไม่เคยมองข้ามค่ะ เราอย่ามองข้ามวันวานที่ผ่านมานะคะ แล้วเราก็จะมีคุณค่าในความเป็นคนในวันนี้และวันต่อๆไป สวัสดีค่ะ